ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีนำกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดกาญจนบุรีทำพิธีกระทำสัตย์ปฏิญาณตนต่อธงประจำกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดกาญจนบุรีธงชัยเฉลิมพล เนื่องในวันคล้ายวันสถาปนากองอาสารักษาดินแดนครบรอบปีที่ เจ็ดสิบเอ็ด วันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ณ หอประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้าน อำเภอเมืองกาญจนบุรี จังหวัดกาญจนบุรี นายกองเอก อธิสรรค์อินตรา ผู้บังคับการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานในพิธีกระทำสัตย์ปฏิญาณตนต่อธงประจำกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดกาญจนบุรี ธงชัยเฉลิมพล เนื่องในวันคล้ายวันสถาปนากองอาสารักษาดินแดนครบรอบปีที่ เจ็ดสิบเอ็ด พร้อมด้วยนางสาวกิติยาจึงรุ่งเจริญกิจ ประธานแม่บ้านมหาดไทย จังหวัดกาญจนบุรี ว่าที่นายกองเอกวุฒิพงศ์สุภควนิต ว่าที่นายกองเอกพันวิภาปิยมปุตระ รองผู้บังคับการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดกาญจนบุรี ว่าที่นายกองเอกทรัศเหลืองสะอาด หัวหน้าฝ่ายอำนวยการกองบังคับการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดกาญจนบุรี ผู้บังคับกองร้อยอาสารักษาดินแดนทุกอำเภอ หัวหน้าส่วนราชการทหารตำรวจสมาชิกชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดกาญจนบุรี และสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนเข้าร่วมในพิธีทั้งนี้ผู้บังคับการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดกาญจนบุรีได้ทำพิธีกระทำสัตย์ปฏิญาณต่อธงประจำกองอาสารักษาดินแดนหลังจากนั้นได้อ่านสารของผู้บัญชาการกองอาสารักษาดินแดนพร้อมกล่าวให้โอวาทต่อกำลังพลกองอาสารักษาดินแดนจากนั้นมอบทุนการศึกษามูลนิธิอาสารักษาดินแดนพร้อมทั้งชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดกาญจนบุรีได้มอบทุนการศึกษาแก่บุตรข้าราชการสังกัดกระทรวงมหาดไทยและบุตรสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนจำนวนสี่สิบทุน จากนั้นได้เยี่ยมชมนิทรรศการจากทั้ง สิบห้า กองร้อยภายในจังหวัดกาญจนบุรีอีกด้วย สำหรับกิจกรรมเนื่องในวันคล้ายวันสถาปนากองอาสารักษาดินแดนนี้ได้จัดขึ้นเป็นประจำทุกปี ซึ่งในปีนี้จัดขึ้นเป็นปีที่ เจ็ดสิบเอ็ด เพื่อระลึกถึงความสำคัญของการจัดตั้งหน่วย และร่วมสดุดีต่อวีรกรรม คุณงามความดีของอาสารักษาดินแดนที่ได้เสียสละชีวิต แรงกายและแรงใจสร้างประโยชน์ให้แก่ส่วนรวม ซึ่งถือเป็นกำลังพลภาคประชาชนที่สำคัญ ในการปฏิบัติงานร่วมกับทุกภาคส่วนทั้งงานพิธีสำคัญต่างๆ การรักษาความสงบเรียบร้อยของสังคม การป้องกันและปราบปรามยาเสพติด การออกปฏิบัติการช่วยเหลือด้านสาธารณภัย รวมทั้งการขับเคลื่อนภารกิจตามพระราชบัญญัติกองอาสารักษาดินแดน และภารกิจตามนโยบายของรัฐบาล ซึ่งที่ผ่านมากองอาสารักษาดินแดนได้ร่วมกันสร้างคุณประโยชน์ให้กับสังคมมากมาย และปัจจุบันได้ยกระดับขีดความสามารถ จนกลายเป็นกำลังหลักสำคัญในการรักษาความสงบของประเทศ
เพื่อชาติบ้านเมืองตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทรงลงพระปรมาภิไธยในพระราชบัญญัติวันสถาปนากองอาสารักษาดินแดน และพระ สองพันสี่ ร้อยเก้าสิบเจ็ด ในพิธีสวนสนามคราวเดียวเพื่อชาติบ้านเมืองและความเป็นเอกราชของเราจะได้วัฒนาถาวร ขอให้ผู้บังคับบัญชาเจ้าหน้าที่และสมาชิกกองอาสาของกองอาสารักษาดินแดน นโยบายสำคัญของรัฐบาล นายกองเอกอธิสรรค์ อินตรา ข้าพเจ้า จากศาสนา ข้าพเจ้า อันมีพระมหาข้าพเจ้า จักเป็นผู้มีระเบียบวินัยด้วยความยุติธรรม ด้วยชีวิต
มาศึกษาปีที่หกค่ะ ต่อไปลำดับที่สามเด็กหญิงนรินทร์สิริสุทธิ นักเรียนชั้นประถมที่สี่เด็กชายกตันพรหมชนะ นักเรียนชั้นประถมมาศึกษา
เด็กชายธีทัศน์ครับใคร่ควรครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ครับ
กาญจนบุรีค่ะ น่ารักมากเลยนะคะ ส่วนรอบที่สองนะคะมองกล้องนะคะ
แดนจังหวัดกาญจนบุรี
น้องๆยิ้มด้วยค่ะ ขอรอยยิ้มจากทุกท่านนะคะ น้องด้วยนะคะ ลูกสาวอย่าเพิ่งอย่าตื่นเต้นนะคะ ยิ้มให้กล้องค่ะ
นะครับเป็นภาพนะครับที่ช่วยกันปกป้องผืนแผ่นดินไทยนี้เอาไว้ให้พวกเรานะครับแม่บ้านนะครับแล้วก็ลูกๆทั้งหลายนะครับที่วันนี้ได้มาสัญญานั้นมอบให้เป็นขวัญกำลังใจและก็เป็นสิ่งที่
นี่แหละนะคะผู้อาสารักษาแผ่นดินเกิดนะคะ เหมือนกับคำขวัญในจังหวัดกาญจนบุรีทุกท่านด้วยนะคะ แดนค่ะ วันสำคัญที่คนไทย
พบสุขครับผู้บังคับการกองร้อยอาสาดินแดนอำเภอผู้การกองร้อยอาสาดินแดนอำเภอไทรโยคที่เจ็ดนะครับครับ แดนลำหนองปืนที่สิบสามนะครับนายกองโทเบญจวรรณทับแก้วครับผู้
รวมทั้งผู้แทนจากหน่วยงานราชการต่างๆนะคะท่านประธานนะคะรวมทั้งท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดของเราสร้างรอยยิ้มสร้างเสียงหัวเราะ